คลิปนี้เรามาปลูกอัญชันในกระถางจากฝักที่แก่คาต้นกันค่ะ พ่อวาลุยสวน สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาปลูกอัญชันในกระถางกันนะคะ อัญชันที่เราปลูกไว้ออกฝักแล้วก็ฝักก็แก่คาต้นด้วยค่ะ เราก็เอามาปลูกนะคะ ก็ปลูกง่ายๆค่ะ เราก็แกะฝักเอาเมล็ดออกมาแล้วก็หยอดลงไปในดินที่เราเตรียมไว้ทีละเม็ดทีละเม็ดแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่ซื้อเมล็ดมาแนะนำให้เอาไปบ่มก่อนที่จะเอามาปลูกนะคะ กระถางนี้เราก็ปลูกหลายๆเมล็ดเลยนะคะ ถ้าเมล็ดอัญชันเริ่มงอกเราก็แยกกระถางได้ค่ะ อัญชันเป็นพืชที่ปลูกง่ายและก็ไม่ต้องบำรุงอะไรเยอะค่ะ หลังจากที่เราหยอดเมล็ดลงไปแล้วก็กลบๆนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็รดน้ำนะคะ เมื่อต้นอัญชันที่เราปลูกไว้โตขึ้นเราก็ย้ายไปลงกระถางที่ใหญ่กว่าได้ค่ะ ข้อดีของการปลูกอัญชันในกระถางเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่นะคะ เราปลูกแล้วก็ไปวางในจุดที่เราต้องการได้ค่ะ จะเป็นริมรั้วหรือว่าหน้าบ้าน ถ้าทำเป็นซุ้มก็สวยนะคะ ดอกอัญชันจะเริ่มให้ดอกเมื่ออายุ 45 วัน และจะให้เราเก็บดอกอย่างต่อเนื่องประมาณ 2-3 ปีเลยทีเดียวค่ะ และเรามีเคล็ดไม่ลับมาฝากนะคะ ถ้าอยากจะให้ดอกอัญชันดกเนี่ยให้เราแกล้งดอกอัญชันค่ะ โดยวิธีการแกล้งก็คือให้เราเก็บดอกอัญชันทุกวันหรือว่าให้เราเด็ดทุกวันนะคะ